ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมเช่นเคยนะคะ เรื่องราวผลแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าเขาเหล่านั้น จะทำในกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตาม ทุกๆอย่างมีผลทั้งนั้นนะคะ ค่ะและนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างหนึ่ง ในกฎกรรมของหญิงสาวผู้หนึ่ง ซึ่งคุณผู้ฟังและน้องๆนะคะจะได้รับทราบว่า กรรมเล็กๆน้อยๆมันมีผลทั้งนั้น เหมือนตัวอย่างของนิทานกฎแห่งกรรมที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังและน้องๆฟังในวันนี้ ตอนที่มิม จะต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลช่วงนั้น หญิงสาววิตกกังวลไม่น้อย เพราะไม่ว่าจะตรวจเช็คร่างกายสักกี่หน ผลก็จะออกมาเหมือนกันหมดว่า เธอเป็นปกติ ดีเพียงแต่ว่า คำพูดของหมอที่บอกว่าร่างกายขาดการออกกำลังกาย มันจะน่าเชื่อได้แค่ไหนกันหนอ หมอที่โรงพยาบาลได้บอกกับมิมว่า คุณน่ะต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ การที่คุณเหนื่อยง่ายหายใจหอบนอนไม่หลับแล้วก็เบื่ออาหารนั้น การขาดการออกกำลังกายมันก็อธิบายได้ถึงอาการเหล่านี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่าง ร่างกายคนเราเนี่ยนะ มันมีวันเสื่อม พอย่างขึ้นอายุสามสิบ มันก็จะแสดงความล้าให้เห็นได้ชัดเจนกว่าตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวมากครับ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่มิมไปตรวจร่างกายมา ได้ให้คำปรึกษามาดังนี้แหละ แต่จะทำยังไง มิมก็ยังไม่ใคร่จะสบายใจอยู่นั่นเอง เอาเป็นว่าคุณลองไปหัดออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำให้ได้สักสามครั้งต่อสัปดาห์ แล้วคุณลองมาให้หมอเช็คดูอีกทีนะครับ อีกสักสามเดือนมาเช็คเหมือนเดิมแล้วก็มาดูผลกันอีกทีก็ได้ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม คุณหมอได้ตบท้ายแกมบังคับมาว่าอย่างนี้ ดังนั้น เมื่อมิ้มกลับมาบ้าน จึงได้เริ่มทำตามคำแนะนำนั้น ทั้งฝึกโยคะ ทั้งพยายามเดินแล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งในละแวกหมู่บ้านในช่วงเย็นๆอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็นอนยากรวมทั้งเบื่ออาหารนั้น มันก็ค่อยๆหายไปเองอย่างน่าทึ่ง ครั้น พอมิ้มมีเวลาได้ก็นึกถึงความวิตกกังวลของตนเองแต่ก่อนหน้านั้น จนเธอต้องตัดสินใจเข้าโรงพยาบาลไปตรวจเช็คก็อดที่จะขำไม่ได้ เพราะมิ้มเป็นคนคิดมาก คิดไปถึงขั้นว่าตัวเองคงป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคมะเร็งอะไรสักมะเร็งหนึ่งไปโน่นเลยทีเดียว เพื่อนๆที่รู้เรื่องก็พากันบอกว่า มิ้มน่าจะเสียสติไปแล้ว พวกเพื่อนได้พากันออกความเห็นว่า นอกจากมิ้มจะไปหาหมอเพื่อเช็คร่างกายแล้ว เธอควรจะไปหาหมอประสาทเพื่อเช็คประสาทสักรอบก็คงจะดีไม่น้อย อยู่ดีๆก็รนหาที่หาโรคไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้วนี่นา ถ้ามันเป็นขึ้นมา แกน่ะจะอยู่ไม่สุขนะ ฉันว่าก็ดีนะ ถ้านางมิ้มมันเป็นอะไรไปจริงๆก็จะได้รู้เสียแต่เนิ่นๆนี่ล่ะ พวกเราก็จะได้ทำใจไปเลยไง ฉันว่ายายมิ้มน่ะมันวิตกจริตนะ เพื่อนฝูงก็พากันวิเคราะห์อาการของมิ้มกันสนุกปาก แต่มิ้มได้รู้ตัวเองดีว่าที่ตนเองเป็นเอามากหรือเป็นวิตกจริตเยอะ ก็เพราะมันมีที่มาอยู่หรอกนะ มิ้มกลัวจะตายอดตายอยากอย่างป้าข้างบ้านคนนั้นไง ตอนมิ้มยังเด็กๆอยู่ มิ้มได้เคยเห็นคุณป้าข้างบ้านคนหนึ่ง แกป่วยด้วยโรคประหลาดในบั้นปลายชีวิต แล้วก็ตายไปอย่างน่าเวทนามาก ไม่ว่าลูกหลานจะพาเข้าออกโรงพยาบาลไม่รู้กี่แห่งต่อกี่แห่ง ก็ไม่สามารถที่จะรักษาอาการป่วยของแกได้เลย เพราะว่ามันเป็นเริ่มจากการที่แกไม่ยอมกินอะไรเลย หรือว่ากินได้ แต่ก็พานจะอาเจียนออกหมด พอหลังๆ จะต้องมารักษาตัวด้วยการให้อาหารเสริมทางสายยางแทน ทั้งที่ปีแรกๆ แกก็ยังเดินเหินได้ปกติอยู่ แต่พอนานเข้า ก็เดินไปไหนไม่ได้ เพราะว่าขาดอาหารจนหมดแรง ได้แต่นอนแบบอยู่กับที่นอน แล้วร่างกายก็ค่อยๆแห้งไป แห้งไป จนสิ้นใจไปในที่สุด เรื่องนี้ จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในหมู่บ้านของมิ้ม เพราะว่าแก เคยเป็นคนที่แข็งแรงมาก ชั่วชีวิต ก็ไม่เคยต้องเข้าโรงพยาบาลหามดหาหมอ เจ็บป่วยบ้าง ก็จะเป็นหวัดเป็นไข้ตามฤดูกาล ไม่เคยมีใครเห็นแกเป็นอะไรทรุดหนักมาก่อนเลย ครอบครัวก็สมบูรณ์ ลูกหลานแกทำงานดี มีหน้ามีตากันทุกคน ชาวบ้านล้วนนับถือแล้วก็รักใคร่แกกับสามี แกนับเป็นครอบครัวตัวอย่างที่อบอุ่น แล้วก็น่าชื่นชมครอบครัวหนึ่งเลยทีเดียว ช่วงที่แกป่วยหนักๆขึ้น มิมกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น มิมได้ฟังเรื่องของแกทุกวี่ทุกวันเพราะว่ามันเป็นเรื่องประหลาดมาก ที่แกจะป่วยโดยไม่มีสาเหตุ แม้ทางการแพทย์ก็ไม่สามารถระบุอาการที่แกเป็นได้ ส่วนใหญ่ก็มักจะวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่า มันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า การโน้มน้าวให้แกกลับมากินอาหารได้ จึงเป็นสิ่งเดียวที่น่าจะทำให้แกหายป่วยได้ แต่ดูเหมือนว่าแกจะปฏิเสธอาหารทุกชนิด ร่างกายแกก็พลอยปฏิเสธไปด้วย ทำให้แกสำรอกอาหารออกมาหมด ข้าว่าอย่างเนี้ย ต้องพาไปหาพวกพระหรือว่าพวกเข้าทรงนั่นแหละจะได้รู้ว่าอะไรมันมาข่มเหงรังแกแกอยู่แบบเนี้ย โลกคนรวยละมั้ง ชีวิตแกก็สุขสมบูรณ์ขนาดนั้น ใครจะมาทำอะไรแกได้ ลูกหลานแกก็รุ่งเอารุ่งเอาแกน่ะน่าจะมีความสุขนะ ถ้าไม่มาป่วยด้วยโรคประหลาดนี้ซะก่อนน่ะ หรือว่า คงถึงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรเขาคงรอโอกาสอยู่ละมั้ง พวกชาวบ้านชอบมานั่งคุยกันเรื่องของป้าที่บ้านของมิมเสมอ เพราะว่าบ้านของมิมเป็นร้านค้า เป็นแหล่งที่ใครก็มักจะมาชุมนุมหาเรื่องคุยกัน แล้วก็หยอดทิ้งเรื่องอะไรเอาไว้ให้มิมฟังแล้ว ก็จะเก็บมาคิดเสมอ ป้าแกป่วยอยู่นานหลายปี ก็อย่างที่บอก แรกๆก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้ ให้ใครได้ตะโกนไถ่ถามอาการได้อยู่ แต่พอนานวันเข้า แกก็ได้แต่นั่งบนรถเข็น และปีสุดท้าย ก่อนที่แกจะสิ้นใจนั้น แกก็นอนอยู่บนเตียงอย่างเดียว บ้านนั้นจะต้องจ้างพยาบาล แล้วก็คนมาดูแลแกตลอด ส่วนชาวบ้าน ก็ไปเยี่ยมไปหาแกบ้าง พอไปเยี่ยมมาทีหนึ่ง ก็จะมานั่งคุยกันที่ร้านของมิม ซึ่งรั้วติดกันกับบ้านของป้าแกนั่นแหละ เขาไม่ยอมพูดอะไรเลย ถามอะไรก็ได้แต่กรอกตาไปมา ท่าทางจะแย่นะ น่าสงสารจริงๆ ผอมจนเหลือแต่หัว คนเราถ้าไม่กินมากๆอ่ะ สติสตังมันก็คงไม่เหลือแล้วหรอวะ คนเรานี่นะ ทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้มาป่วยแบบนี้ ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยที่ตรงไหน แต่แกเนี่ยไม่ยอมกิน แต่ทำไมแกจะต้องทำร้ายตัวเองขนาดนี้นะ เหมือนแกจะฆ่าตัวตายประชดใครเลยนะ ประชดลุงแกหรือเปล่าวะ เฮ้ย แกมีอะไรลึกๆในใจกับคนในบ้านหรือเปล่าวะ มิม ได้นั่งเงี่ยหูฟังพวกผู้ใหญ่คุยกัน คนทั้งวงที่กำลังนั่งดื่มน้ำอัดลมกันอยู่นั้น ต่างคนก็ต่างมองตากันปริบๆเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้เหมือนกันว่า ครอบครัวนี้ได้มีอะไรลึกล้ำที่ชาวบ้านไม่รู้กันหรือเปล่า มิมได้มารู้แล้วก็มาเข้าใจ ก็แต่เมื่อแกตายไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ วันนั้น ยายของมิมกลับมาจากวัดพร้อมกับแม่ของมิม พอมาถึงบ้านยายก็บ่นอะไรแม่ก็ไม่รู้ ทั้งที่ปกติ ยายของมิมเป็นคนใจเย็น ไม่จำเป็นยายก็จะไม่บ่นไม่ว่าอะไรใครง่ายๆ พอมิมไปนั่งทำการบ้านใกล้แม่กับยายคุยกัน มิมจึงได้รู้ ก็แม่เองไม่ใช่หรือไงที่บอกฉันไม่ให้เอาปลามาขายไม่ให้เอาสัตว์อะไรมาฆ่ามาขายในบ้านมันบาป และที่ฉันทำลงไปอ่ะมันไม่ถูกตรงไหนละแม่ ก็แกน่ะไปยุ่งกับเขามากไป ไปทำให้เขาโกรธเขาเกลียดขี้หน้าหมั่นไส้แกน่ะ เกิดเขามาสาปแช่งเอาล่ะมันจะดีตรงไหน วันพระก่อนแม่ก็ได้ยินนี่ ฉันน่ะเตือนเขาดีๆแล้วนะแม่ บอกว่าปลาเนี่ยถ้าจะเอาไปปล่อยก็รีบเอาไปซะขังข้ามวันข้ามคืนเป็นสิบวันอย่างนั้นน่ะมันดีที่ไหนกัน มันก็เรื่องของเขานี่นา เรื่องของเขาแต่เรามันเห็นนี่แม่ มันทนไม่ได้จริงๆนะ คนอะไรมือถือสากปากถือศีลปากก็บอกว่าใจบุญสุนทานอย่างนั้นอย่างนี้ชอบปล่อยนกปล่อยปลาแต่ที่ไหนได้ไปซื้อเขามาขังกักขังทรมานเอาไว้อะกว่าจะปล่อยได้ ปลาน่ะตายกันพอดี อันนั้นน่ะมันก็กรรมของเขานะ ก็แม่น่ะเป็นซะอย่างนี้หนูน่ะทนไม่ได้นี่นะแค่จะปล่อยปลาเท่านี้ก็ต้องมาพูดอวดความมีเมตตาของตัวเองไปอวดให้คนเขาฟังกันทั่ววัด ไม่เห็นเอามันไปปล่อยสักที ก่อนนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นนี่ แต่มันเป็นปลานะแม่ก่อนที่แกจะซื้อเนี่ยไม่รู้มันถูกขังมาตั้งเท่าไหร่แล้วแล้วยังจะมาโดนยายคนนี้กักขังทรมานอีกอ่ะ นั่นมันก็คงเป็นกรรมของปลามันนะ อุ๊ยแม่นี่ เรื่องบางอย่างน่ะ มันก็ต้องปล่อยวางบ้างสิลูกใครเขาจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขา เราเตือนเขาแล้วไม่ใช่หรือไง เตือนแล้วแต่เขาไม่ทำจะทำหรือไม่ทำน่ะ มันก็ถือว่าจบหน้าที่ของเราแล้ว แล้วการที่แกไปถือวิสาสะไปเอาปลาเขาไปปล่อยนะนะ โดยที่เขายังไม่ทันอนุญาตน่ะอันไหนมันบาปกว่ากัน มันเท่ากับว่าแกน่ะขโมยของเขาเลยนั่นน่ะ จริงสิแม่ หนูน่ะลืมข้อนี้ไปเลย ตายละ เห็นไหมเล่า แม่พูดอะไรอ่ะก็ขอให้เชื่อให้ฟังบ้าง ให้หัดใจเย็นบ้าง แล้วก็ตั้งสติให้ดี บางทีนะ เรามีความเมตตากรุณามุทิตา เราก็ต้องหัดวางอุเบกขาให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่อะไรอะไรก็วิ่งไปเป็นทุกข์เป็นร้อนไปซะหมดแบบเนี้ย มิ้ม ได้นั่งฟังอยู่นาน กว่าที่จะเข้าใจได้ว่า วันนี้ตอนที่แม่ไปรับยายที่วัดกลับมาบ้านนั้น ก็ดันไปเห็นคุณป้าคนหนึ่งขังปลาสองสามตัวใส่ถังไว้ที่ข้างบันไดโบสถ์ ปลาพวกนั้น แม่บอกว่าเห็นมาตั้งแต่วันพระที่แล้วก็ไม่รู้ว่าแกลืมหรือว่าจงใจจะตั้งถังนั้นไว้ เพื่ออวดคนที่มาวัดด้วยกันว่า แกเป็นคนใจบุญสุนทานชอบปล่อยนกปล่อยปลา แกน่ะชอบเป็นแบบนี้บ่อยๆชอบไปซื้ออะไรมาเพื่อเอาไปปล่อยที่แม่น้ำใหญ่ข้างวัด แต่ก็ไม่ยอมเอาไปปล่อยสักทีชอบขังมันไว้ แล้วก็เที่ยวประกาศอยู่นั่นแหละบอกว่าปลาพวกนี้ จะยอมควักเงินหลายร้อยซื้อมา เพราะไปเจอคนจับมันได้ แกเห็นแล้วสงสาร พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกใครมาใหม่ก็ดึงแขนพาไปดูกว่าจะปล่อยปลาพวกนั้นไปได้ก็ทำเอามันใกล้ตายแล้วทุกที แม่มิ้มบอกว่าสงสัยยายป้าคนนี้จะมีกลยุทธ์เรียกบุญหรือว่างกบุญแบบบ้าๆ ที่ว่ายิ่งปล่อยปลาใกล้ตายยิ่งได้บุญอะไรพวกนั้นแหละ มาถึงวันนี้ แม่ของมิ้มบอกแกแล้ว ก็อาสาเอาไปปล่อยให้ โดยที่แกยังไม่ทันตอบว่าอะไรด้วยซ้ำ เพราะดูแล้วเห็นปลาผอมจนแทบไม่มีแรงจะว่ายน้ำ พอแกรู้ก็โกรธเกรี้ยวยกใหญ่เที่ยวพูดไปทั่วว่า แม่ของมิ้มขโมยปลาแกไปปล่อยโดยที่แกยังไม่ทันได้อนุญาต เรื่องนี้ถึงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันก็เป็นเรื่องที่คนเอาไปพูดกันสนุกปากแน่นอน ยายก็เลยต้องมาพูดกับแม่แล้วก็ปรามไม่ให้แม่ไปยุ่งเรื่องของใครอีก แต่แม่ของมิ้มก็เป็นแบบนี้แหละ ผงผาง แม่เป็นคนที่ไม่ชอบทนเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งามไปเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลแม่จะโวยวายทันที ซึ่งผิดกับนิสัยของยายมากๆนิสัยคนตรงแล้วโวยทันทีแบบแม่ของมิ้มนี้ ถ้าคนที่ชอบก็จะชอบมากเพราะว่าตรงดีแต่ถ้าคนที่เกลียดก็จะเกลียดไปเลย ส่วนยายของมิ้มจะเป็นคนพูดน้อย ยิ่งอายุมากขึ้น ยายก็พูดน้อยไปทุกที แล้วก็ชอบไปวัดมากกว่าที่จะมานั่งดูละครละครแบบคนในวัยเดียวกัน ยายชอบพามิ้มไปวัด แล้วก็สอนสั่งอะไรมากมาย ซึ่งก็ทำให้มิ้มติดยายมากกว่าติดแม่ เพราะว่ายายได้สอนอะไรที่มีเหตุผลมากกว่าแม่ ซึ่งชอบโวยวายก่อนที่จะสอน มันทำให้มิ้มหงุดหงิดก่อนที่จะตั้งใจฟังคำสอนของแม่ทุกทีไป มิ้มยังจำได้ ว่าวันนั้น หลังจากที่แม่โดนยายดุแล้ว ก็มานั่งบนให้มิ้มฟังว่า ป้าคนข้างบ้านที่ป่วยกระเสาะกระแสะอยู่ก็เพราะว่าทำบาปเอาไว้ ก็เหมือนกับป้าคนที่แกเอาปลาของแกไปปล่อยแทนที่หน้าวัดนั่นแหละ เพราะว่าทั้งคู่จะมีกลยุทธ์เรียกบุญงกบุญอะไรนี่แหละ พวกแกสองคนนี้จะทำไปโดยไม่รู้ตัวหรือว่าตั้งใจที่จะทำก็ไม่ทราบได้ ที่เป็นอย่างนั้นน่ะเพราะอะไรรู้ไหม กรรมมันสนองแกไง เชิญเถอะเชิญเลยเอาไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายเพราะว่ากรรมที่แกทำไว้กับปลานั่นแหละ ยังไงเหรอแม่ ก็นี่ไง น้องผัวแกคนที่เคยอยู่บ้านเดียวกันมาก่อนนี่แหละ สมัยนู้นนะเขาสนิทกับแม่เขาแอบมาเล่าให้แม่ฟังว่า ตอนที่แกแข็งแรงดีอยู่นะแกเป็นคนขยันนะ ชอบทำกับข้าวเลี้ยงดูคนในบ้าน อะไรที่ว่าอร่อยว่าดีเป็นต้องสรรหามาทำให้ลูกให้ผัวกิน แกชอบเอาใจแม่ผัวเป็นที่หนึ่ง แม่ผัวแกน่ะชอบกินปลา ป้าแกก็จะสรรหาเมนูเด็ดๆมาทำให้ แต่มันแย่ตรงที่ว่า แกไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือแกเป็นคนใจบุญคนหนึ่งว่างั้นเถอะนะ แม่ของมิมตั้งท่าเล่าเรื่องยาว แต่มิมก็รู้ได้ในทันทีว่าถ้าลองแม่ได้เล่าแบบนี้แล้ว แม่ก็จะต้องเล่าจนจบและก็เป็นนักเล่าเรื่องที่เล่าได้สนุกเป็นที่ติดใจของคนฟังคนหนึ่งเลยทีเดียว แกเนี่ยชอบไปวัดด้วย พอรับศีลห้าข้อมาแล้วอ่ะก็คงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแทบทุกข้อแทบไม่มีที่ติเลยว่างั้นแหละ มันจะติดอยู่ที่ตรงศีลข้อที่หนึ่งนี่แหละห้ามฆ่าสัตว์แกจะทำได้ยังไงเพราะว่าปลาพวกนั้นนะนะ ถ้าซื้อปลาที่ตายแล้วที่เขาทำไว้แล้วที่ตลาดมันก็จะไม่สดใช่ไหมล่ะ สมัยนั้นนะบ้านเรายังอยู่ไกลตลาดแต่อยู่ริมแม่น้ำแบบนี้แหละ ปลาที่ตลาดก็ไม่ค่อยจะมีขาย เพราะว่าสมัยนั้นน่ะปลามันจะหากินง่ายใครตกเบ็ดทอดแหแป๊บเดียวก็จะได้มื้อแล้ว ได้มาก็ฆ่ากินเองไม่ต้องไปพึ่งพวกแม่ค้าปลาเสียให้ยาก แล้วแกทำยังไงล่ะแม่ แกจะทำยังไง แกก็สั่งคนหาปลาไว้ ว่าถ้าได้ปลาอะไรที่เป็นๆอยู่ ก็ให้เอามาส่งแก ทั้งที่เป็นๆอยู่นะ ห้ามฆ่า อ้าว แล้วจะทำยังไงจะกินมันล่ะแม่ แกก็ขังเอาไว้ไง ขังไว้เรื่อยๆ เหมือนพวกแม่ค้าปลาสมัยนี้แหละ ขังไปนู่น ตัวไหนพะงาบพะงาบใกล้ตายแล้วนั่นแหละ แกถึงจะยอมเอามันมาทำกับข้าว อ้าว ก็ปกตินี่แม่ แกก็ทำถูกแล้ว หนูไม่เห็นว่ามันจะบาปตรงไหนเลย ปลามันถึงที่ตายแล้วนี่นา เขาก็คงคิดแบบแกนี่แหละมั้งนางมิม แต่อาจจะคิดน้อยไปหน่อย หรือว่าคิดมากเกินไปก็ไม่รู้ได้ ฉันว่ากรรมอ่ะมันก็เลยติดตัวมา ทำให้แกต้องทนทุกข์ทรมาน เป็นโรคประหลาดแบบนั้นไง ยายแกน่ะ เขาก็สอนฉันมาก่อนแบบนี้แหละ ทำไมล่ะแม่ มิมไม่เห็นเข้าใจเลย อ้าว แกคิดว่าการที่ป้าข้างบ้านเราคนนี้เนี่ยนะ เขาขังปลาเป็นเดือนๆ ไม่ให้มันกินอะไรเลยอ่ะ รอให้มันตายเอง แล้วถึงจะเอามากินเนี่ยไม่บาปหรือไงวะ แล้วทำไมจะต้องขังเป็นเดือนด้วยล่ะแม่ อ้าว ก็ปลาน่ะนะ กว่าจะให้มันอดตายได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ จับมันโยนขึ้นบกไม่ให้มันอยู่ในน้ำ ยังจะตายง่ายกว่าด้วยซ้ำ แต่เนี่ยเขากลัวบาปไง กลัวบาป ก็เลยขังปลาให้อดอาหารตายเองเนี่ยนะ ใช่ แล้วแกคิดดูนะมิม กว่าแกจะเลี้ยงคนทั้งบ้านมาเป็นสามสิบสี่สิบปีอะ แกได้ทรมานปลามาตั้งกี่ตัว มันไม่เป็นหมื่นๆตัวแล้วหรือไง แล้วโอ่งที่ใส่น้ำไว้แค่พอปริ่มๆมานะ น้องผัวเขาเล่าว่า บางทีเขาไปชะโงกดูแล้วสงสาร ปลาน่ะเหลือแต่หัว มันไม่ได้กินอะไรเลยนะ เขาต้องแอบเอาปลาพวกนั้นไปปล่อยแม่น้ำก็บ่อยปะ ที่สุดนะนะ เขาก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอก เพราะว่าทะเลาะกันเรื่องปลานี่แหละ แหม เหมือนแม่กับป้าคนที่ขังปลาเอาไว้ไปปล่อยวันก่อนเลยนะแม่นะ ฉันว่า ป้าคนที่ขังเอาไว้ไปปล่อยเนี่ยยังดีกว่านะ อย่างน้อยเขาก็เจตนาดี แม้ว่าจะทำไปด้วยเพราะความอยากอวดตัวเองว่าใจบุญสุนทาน หรือว่าอยากได้บุญเพราะว่าปล่อยปลาตอนใกล้ตายก็เถอะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะขังมันไว้จนตาย หรืออาจจะแช่งให้มันตายเร็วๆด้วยหรอกนะ น่าสงสารปลานะแม่นะ มันคงจะหิวน่าดู ก็นั่นไงล่ะ ป้าข้างบ้านเขาถึงได้มาป่วยแบบนี้ไง กินอะไรไม่ลง ทั้งที่มีของกินเต็มบ้านไปหมด เงินก็มีเต็มธนาคาร จะซื้อจะหาอะไรมากินเท่าไหร่ก็ไม่ว่า แต่กรรมน่ะ มันมาทันไงล่ะ เขามาทรมานไม่ให้กินอะไรได้ ที่สุด แกก็ผอมแห้งตายไปเอง น่าสงสาร มิมว่า ป้าแค่ขี้โกงนะแม่ โกงยังไงวะ ก็โกงว่าไม่ได้ฆ่าปลาไงล่ะ ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสักหน่อย ปลาที่เอามากินน่ะ ปลาตายเองทั้งนั้น แต่อันที่จริง แกน่ะเป็นคนทำให้มันตายช้าๆ ตายแบบทรมานกว่าทุบหัวมันโป้งเดียวไงแม่ เออ ใช่ มิ้มแกนี่ สมเป็นลูกฉันเลยนะ ฉันก็นึกอยู่ว่าจะหาคำอะไรมาเปรียบเปรยดี กับการที่คนทรมานปลาแบบนั้นน่ะ คิดแบบคนขี้โกง แบบอะไรนะ แบบศรีธนญชัยน่ะ แหม กรรมนะนะ ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นจะได้มาใช้กลโกงอะไร อุบายอะไรเพื่อเอาตัวรอดได้นะ แม่ แล้วป้าคนที่เขาโกรธแม่น่ะล่ะ เขาจะโดนเหมือนป้าข้างบ้านเราหรือเปล่าล่ะ ไม่รู้นะมิม แม่น่ะไม่ใช่ผู้รักษากฎข้างบนนู่นแหละ ท่านจัดการให้ทุกอย่าง ยุติธรรมหมดเลย ไม่เชื่อก็คอยดูกันไป แกเองก็ระวังตัวให้ดีเถอะ เรื่องอะไรแบบนี้ ทำล้อเล่นไปไม่ได้นะ มิมยังจำคำพูดที่คุยกันกับแม่เมื่อก่อนนั้นได้ดีทุกคำ ดังนั้นพอเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองป่วย ทั้งที่หมอเช็คแล้วว่าไม่ได้ป่วยเป็นอะไร มิมก็อดที่จะวิตกจริตไปไม่ได้ว่า เพราะตัวเองไปทำอะไรไว้หรือเปล่า และที่ทำให้ต้องวิตกจริตมากๆ กลัวถูกทรมานก็เพราะว่า ดันไปจำได้ว่าตอนเล็กมากๆ เคยจับพวกจิ้งหรีดมาขังเอาไว้ เพราะไม่อยากให้มันกระโดด ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน มิ้มถึงไม่ค่อยชอบเห็นจิ้งหรีด มันกระโดดดึงๆแบบนั้น แต่ความเป็นเด็กมันทำให้คิดอะไรที่จะเล่นพิเรนได้ตลอดเวลา มิมชอบจับจิ้งหรีดมาใส่ขวดโหลเอาไว้ พอเห็นว่ามันหมดแรงที่จะกระโดดได้ ก็จะปล่อยมันไป มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ที่มิมขังมันไว้จนลืม และเมื่อนึกขึ้นได้มาเปิดดูอีกที มิมก็เห็นว่ามันตายไปแล้ว นึกถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่ มิมก็เสียใจทุกครั้ง และพอไปถามยาย ยายก็บอกว่า กรรมน่ะที่เราทำไปโดยไม่รู้ไม่ตั้งใจไม่ได้เจตนา ผลของมันน่ะย่อมน้อยกว่าเจตนาทำเป็นไหนๆนะลูก เมื่อมิมรู้แล้วก็อย่าได้ทำอีกนะ และมิมน่ะ ก็ต้องตั้งใจทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อที่จะขออโหสิกรรมให้อะไรที่เราได้เคยทำไม่ดีกับเขาไว้ด้วยความไม่รู้ไม่ตั้งใจ มันจะได้เบาบางลงไปได้นะลูก ถึงวันนี้ ยายไม่ได้อยู่ให้มิมได้ถามเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้อีกแล้ว เพราะว่ายายได้จากมิมไปตั้งแต่มิมจบชั้นมัธยมปลาย วันที่ยายจากไป ยายจากไปอย่างสงบ ยายไม่เจ็บปวดไม่ทุรนทุรายอะไรเลย เพราะว่ายายนอนหลับแล้วก็จากไปง่ายๆอย่างนั้นเอง พวกชาวบ้านที่มาร่วมงานศพ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะความเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม คงเส้นคงวาของยายนี่เอง ยายของมิมถึงได้จากไปอย่างสงบเช่นนั้น ส่วนแม่ของมิมตอนนี้ก็ได้เลิกขายของแล้ว และแม่ก็หันหน้าเข้าวัดเข้าวาเหมือนยายในบ้านปลายนั่นแหละ แล้วมิมก็ไม่ได้ยินเรื่องแม่ไปทะเลาะกับใครอีกเลย ตั้งแต่ยายตาย มิมถึงได้รู้ว่า แม่เชื่อยายมากที่สุด อะไรที่ยายเคยทำไว้แล้ว แม่พยายามดำเนินรอยตามนั้นทุกอย่าง สามเดือนผ่านไป หลังจากที่มิมไปพบหมอครั้งนั้นแล้ว อาการวิตกจริตของมิมหายไปแล้ว เพราะเมื่อได้ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดี สุขภาพของมิมก็ไม่มีปัญหาอะไรอีก และถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับมิม มิมทำใจได้แล้ว อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด มิมเลิกวิตกทุกข์ร้อน และมิม จะพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนที่ยายและแม่สอนมิมมา ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าก็จะได้ดี ปัจจุบันที่ฉันมีดีเพราะฉันทำวันก่อนไว้ดี
ก็คงสร้างแง่คิดที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเรา